ค่ะ เดี๋ยว Maewhan พามาดูมะม่วงเนาะพี่น้องจ้า ดกจริงพี่น้องจ้า วันนี้นะคะ อันนี้อยู่ที่สวน Maewhan นะคะ พี่น้องจ้า น้ำดอกไม้สีทองนะคะ อันนี้พวงหนึ่ง พวงหนึ่งนะพี่น้องจ้า สี่ห้า ห้าลูกนะคะ ห้าลูกนะคะ พวงเดียวกันนะคะ พี่น้องจ้า นี่นะคะ ดกมากจ้า พี่น้องจ้า อันนี้นะคะ นี่นะคะ ต้นเดียวต้นเล็กๆนะคะ พี่น้องจ้า ต้นเล็กๆแต่ดกมากนะคะ จับลูกดกมากนะคะ พี่น้องจ้า นี่นะคะ สองลูกก็โตแล้วนะคะ นี่นะคะ พี่น้องจ๋า นี่นะคะ ได้กินอยู่นะคะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ ดกมากพี่น้องจ๋า พวงนี้นะคะ หกลูกนะคะ โตแล้ว โตแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า นี่นะคะ น้ำดอกไม้สีทองนะคะ พี่น้อง ลูกใหญ่มาก ใหญ่แล้วนะคะ พี่น้องจ๋า โตแล้ว พวงนี้หกลูกนะคะ นะคะ พี่น้องจ๋า ต้นเตี้ยๆนะคะ พี่น้องจ๋า เป็นกิ่งตอนนะคะ นี่นะคะ ดกนะคะ พี่น้องจ๋า ดกมากนะคะ พอได้กินอยู่นะพี่น้องนะคะ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า อยู่ใกล้กันติดกันเลยนะคะ นี่นะคะ กำลังจับดอก จับลูกเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ลูกกำลัง นี่เลยนะคะ สามลูกสี่ลูกอยู่นะ พี่น้องจ๋า นี่เลยนะคะ แอบๆก็มีนะคะ นี่นะคะ แอบๆก็มีนะคะ ลูกโตแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า นี่นะคะ แอบๆนะคะ ใต้ใบนะคะ พี่น้องจ๋า นี่เลยนะคะ กำลังออกหมากออกผลเลยนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้แอบนะคะ แอบนะคะ ลูกโตแล้วนะคะ อันนี้มีลูกเดียวโดดๆนะคะพี่น้อง ค่ะ ลูกเดียวโดดๆนะคะ รอบต้นเลยนะคะ พี่น้องจ๋า นี่เลย มีต้นเล็กๆนะคะ พี่น้องจ๋า เพิ่งจะได้กินนะคะ พี่น้องจ๋า Maewhan ปลูกหลายปีแล้วนะคะ เพิ่งจะมีลูกนะคะ อันนี้ก็สามลูกนะคะ พี่น้องจ๋า พวงหนึ่งค่ะ สองสามลูกนะคะ พอได้กินอยู่นะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่ามันเพิ่งจะเป็น ปีที่แล้ว Maewhan ก็ได้กินนะ ปีนี้ก็มีมั่งนะคะ นะคะ แอบๆนะคะ พี่น้องจ๋า แอบนะคะ แอบอยู่ใต้ใบนะคะ พี่น้อง นี่เลยนะคะ แอบอยู่ใต้ใบนะคะ นี่อยู่ใต้ใบเลยนะคะ นี่นะคะแอบๆนะคะ แอบนะคะ พอได้กินอยู่นะพี่น้องเนาะ นะคะ นี่เลยนะคะ อยู่สวนนะคะ ต้นเตี้ยๆนี่นะคะ ปีนี้นะคะ พอได้กินอยู่นะคะ พี่น้องจ๋า เลยนะคะ แอบเลยนะคะ พี่น้องจ๋า นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ นี่นะคะ Maewhan นะคะ ลูกใหญ่ลูกโตเลยนะคะ ลูกโตๆเลยนะคะ นี่นะคะ พี่น้องจ๋า นี่เลยนะคะ นี่นะ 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 ลูกโตนะคะ นี่ ลูกโตๆนะคะ พี่น้องจ๋า เท่าหน้า Maewhan แล้วนะคะ พี่น้องจ๋า